ผมสุรพงษ์สิริธรกุลนะครับ ประธานคณะกรรมการมูลนิธิวัดพระศรีมหาอุมาเทวี วัดแขกสีลมครับ เทศกาลนวราตรีนี่นะครับ เป็นเทศกาลที่ โบราณมากๆ เทศกาลหนึ่งในศาสนาฮินดูนะครับ โดยเฉพาะที่วัดเรานี่ก็มีการจัดมานี่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วนะฮะ เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นมาเพื่อบูชาองค์พระแม่ ในภาคต่างๆ ทั้งหมดสามพระองค์ด้วยกัน การบูชาอันนี้ตามประวัติเป็นการเฉลิมฉลององค์พระแม่มหิชาอสุรมาดินี ซึ่งมหิชาอสุระเนี่ยฮะคือปีศาจที่เกิดขึ้นจากกษัตริย์ชื่อรัมพากับพระนางชามาราซึ่งถูกสาปให้เป็นควาย พอมหิชาถือกำเนิดมาเนี่ยเลยมีภาคที่หัวเนี่ยศีรษะเนี่ย เป็นควายด้วยนะครับ ก็ได้บูชาพระพรหม แล้วก็ได้พรจากพระพรหม ว่า เทพที่เป็นผู้ชายฆ่าไม่ตาย ก็อาละวาดทั้งสามโลก จนเดือดร้อนกันไปหมด เทพทั้งมวลก็เลยลงมติให้กับองค์พระแม่ปรวตีไปในปางของพระแม่ทุรคาเพื่อไปปราบมหิชาอสุระ โดยทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็ให้อาวุธทุกอย่างกับท่านไปหมด ในการรบนี้ใช้เวลาถึงเก้าวันด้วยกัน ก็คือเป็นการมาของพิธีนวราตรีคือเก้าคืน รบกันถึงเก้าวันเก้าคืน จนในคืนสุดท้าย หรือวันแห่ประเพณีของเราที่เรียกว่าวันวิชัยทัศมิ วันวิชัยทัศมินี่ก็คือวันที่องค์พระแม่ได้ปราบมหิชาอสุระได้สำเร็จ คนทั่วไปเลยเรียกท่านว่ามหิชาอสุรมาดินี ก็คือผู้ฆ่าหรือผู้ปราบมหิชาอสุระ ในพิธีนี้เราก็จะบูชาเทพสตรีผู้เป็นแม่ โดยเฉพาะที่วัดเราเป็นวัดนิกายสติในศาสนาฮินดู ซึ่งนับถือเทพสตรีผู้เป็นแม่เนี่ยเป็นใหญ่ ตั้งแต่วันแรกเป็นวันที่เราทำตามพิธีของศาสนาฮินดูโดยเฉพาะก็คือจะเริ่มต้นด้วยการบูชาองค์พระพิฆเนศวรก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นวันที่บูชานวราตรีวันแรก ซึ่งเป็นพิธีบูชาองค์พระแม่ ในปางทุรคาเทวี มหาทุรคาเทวี ซึ่งในวันนั้นเราจะมีการเชิญอัญเชิญธงสิงห์ขึ้น เพื่อแสดงว่าองค์พระแม่เนี่ยได้มาประดิษฐานได้มาอยู่ที่วัดเราแล้วนะครับ เพื่อพร้อมในการทำพิธีที่พวกเรารอคอยมา ก็มีการทำพิธีสามวันก็จะเป็นการบูชาองค์พระแม่ศรีมหาทุรคาเทวี ท่านก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจ วันที่สี่ ห้า หกก็ คือองค์พระแม่ศรีมหาลักษมีเทวีแห่งโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ วันที่ เจ็ด แปด เก้า ก็คือพระแม่สรัสวตีเทวีแห่งศิลปะวิทยาการ และการดนตรีนะครับ ในวันสุดท้าย ในวันที่สิบหรือวันแห่ประเพณีเรามีชื่อเรียกว่าวันวิชัยทัศมิ วันแห่งชัยชนะในวันที่สิบ และเหล่าสานุศิษย์ทั้งหลายก็จะมาตั้งโต๊ะนะครับ ตั้งโต๊ะบูชาตามเส้นทางต่างๆนะครับ เพื่อเพื่อบูชาท่านเหมือนกับฉลองในในชัยชนะ ที่ท่านได้มีต่อมหิชาอสุรมารินี คติธรรมที่มี แฝงอยู่ในพิธีนี้ คนที่ได้อำนาจมีอำนาจแล้วใช้ในทางที่ผิดคือหลงผิดเดินทางในทางชั่วในทางไม่ดี ก็จะต้องถูกปราบด้วยวิธีที่รุนแรง กฎหมายอาจจะปราบไม่ได้ ในทางโลกเนี่ยฮะอาจจะปราบไม่ได้ แต่ พลังในทางกรรม ซึ่ง มหิชาอสุระเนี่ยคือสามารถปราบพวกเทพสามโลกทุกอย่างได้หมด แต่สุดท้าย ก็ยังแพ้ภัยตัวเอง เพราะฉะนั้นวันทั้งสิบวันเนี่ยฮะ คือเป็นวันที่แสดงให้เห็นถึง ชัยชนะของความดีเหนือความชั่วทั้งหลายทั้งปวง ขบวนแห่ทั้งหมดนะครับมีด้วยกันแปดขบวนด้วยกันนะครับ ขบวนหนึ่งเป็นขบวนคนทรงองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะครับ ขบวนที่สองคือขบวนคนทรงองค์พระขันธกุมาร ขบวนที่สามคือขบวนคนทรงองค์พระแม่ศรีมหากาลีนะครับ ขบวนที่สี่เป็นราชรถมีทั้งหมดห้าคันด้วยกัน ราชรถคันแรกคือราชรถองค์พระพิฆเนศวร ราชรถคันที่สองคือราชรถขององค์พระขันธกุมารนะครับ ขบวนที่สามคือขบวนราชรถองค์พระกฤษณะนะครับ แล้วก็ขบวนที่สี่คือขบวนราชรถองค์พระกัตตวรายันทรงอยู่หน้ารถ บุษบกทรงขององค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ซึ่งพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีจะประดิษฐานอยู่ตรงกลางนะครับ และด้านขวาคือองค์พระแม่ศรีมหาลักษมี ด้านซ้ายเป็นองค์พระแม่ศรีมหาสรัสวตี ทั้งสามเทวีจะอยู่ในรถคันเดียวกัน การจะเตรียมตัวมานะครับ ร่วมพิธีในวันนั้นนะครับตามตามความคิดของผมนะครับก็ควรจะ ทำตัวให้สะอาดนะฮะทั้งกายและใจ การมาพิธี ไม่ใช่มาเพื่อความสนุกเราต้องมีความศรัทธาเป็นตัวตั้งก่อนนะครับแล้วก็เราก็ควรจะถือศีลกินเจมาสักหน่อย นะครับเพื่อที่เราจะได้มาร่วมพิธี ที่พวกผมถือว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เพราะเราทำพิธีเนี่ย สิบวันสิบคืนด้วยกันเราทำแบบเต็มที่พราหมณ์มาตั้งไม่รู้จากกี่วัดต่อกี่วัด ที่อินเดียมาร่วมในการสวดทำพิธีบูชา ซึ่งพิธีที่วัดเนี่ยถือว่าเป็นพิธีที่ ใหญ่และก็สมบูรณ์แบบมากๆที่หนึ่ง ซึ่งแม้กระทั่งเวลานี้เนี่ยแม้กระทั่งในประเทศ สิงคโปร์มาเลเซียต่างๆก็ยอมรับรวมทั้งอินเดียด้วยก็ยอมรับพิธีที่วัดเราว่าพิธีที่วัดเรานี้เป็นพิธีที่ เข้มแข็งนะครับก็อยากจะขอให้ทุกคน ได้ทำตัวทำใจให้ สบายๆนะครับแต่งตัวตามสบายไม่มีข้อ จำกัดว่าจะต้องแต่งนู่นแต่งนี่มานะครับ พิธีสยุมพร พิธีนี้จริงๆแล้วเนี่ยฮะ เป็นพิธีที่ทางวัดเราเนี่ยได้จัดขึ้น ในตำนานที่ เมืองมาดูไร ซึ่งเป็นเมืองที่มีความเชื่อว่าองค์พระศิวะ ได้ลงมาทำพิธีสยุมพรกับองค์พระแม่มีนาคีที่นั่นนะครับ ในวันนั้นเนี่ยจะทำพิธีสยุมพรซึ่ง เราก็ทำพิธีแบบเดียวกับที่ที่วัดนั้นทำทุกอย่างโดยคณะพราหมณ์ที่ทำเนี่ยก็มาจากวัดนั้นที่เราทำพิธีหลายๆอย่างให้เกิดขึ้นในพิธีนวราตรีเนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคล ของไม่ใช่เฉพาะผู้บูชาเราทำแม้กระทั่งของบ้านเมืองด้วยนะครับทุกปีเราจะทำเราจะสวดให้ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเมืองเรานะครับรวมทั้งให้บ้านเมืองมีความสงบสุขให้บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับสถาบันองค์พระมหากษัตริย์เราสวดให้ทุกปีทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยวัด ช่วยมากๆโดยเฉพาะในวันธรรมดาวัดก็ช่วยอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าดอกไม้เอ่ยทำให้เด็กๆมีงานทำโรงแรมตรงข้ามวัดนี่ไม่ต้องไปหาแล้วฮะตอนนี้เต็มเต็มหมดแล้วร้านค้าอะไรทุกอย่างเขาก็ขายอาหารได้ทุกอย่าง ร้านขนมปังนี่ วันช่วงนั้นทำ เจหมดเลย นะครับเพราะว่าขายได้อย่างดีฝั่งตลาดก็ขายได้ถึงดึกถึงดื่นผมก็ เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานแห่ประเพณีประจำปีของวัดพระศรีมหาอุมาเทวีในปีนี้การมานะครับสะดวกที่สุดคือใช้รถโดยสารสาธารณะหรือ บี ที เอส นะครับลงที่ช่องนนทรีก็ได้นะครับ ศึกษาวิทยาหรือเซนหลุยก็ได้สุรศักดิ์ก็ได้นะครับสามสถานีนะครับรถ บี ที เอส สายสีเขียวเวลามานะครับเรามาด้วยใจศรัทธาในองค์พระ ขอให้ทุกคน มีความโชคดีกลับไปทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ระวังสิ่งของมีค่าอย่าเอามาครับ ขอบคุณครับ